ลัคนาราศีกันย์เมษายนนี้ เทพเทวาพาให้โชค ฝันแม่นสำเร็จร่ำรวยมาก สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้ครับเป็นเกี่ยวกับคนที่ผูกดวงมาแล้วตามเวลาเกิดนะครับ อยู่ลัคนาราศีกันย์มาฟังกันได้เลยครับ จะแม่นยำมากครับ และก็บอกนะครับว่าอาจารย์ได้ทำคลิปพระราหูย้ายแบบละเอียดเลยนะครับ ของชาวลัคนากันย์ครับ ถ้าใครยังไม่ฟังไปฟังกันได้เลยนะครับแล้วจะฝากไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับ และขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามเกิน 100,000 คนครับ สัญญาว่าจะทำคลิปดีๆนะครับคำทำนายแม่นๆครับ ให้ทุกท่านใช้แนวทางในการบริหารชีวิตได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูดวงดาวกันเลยนะครับ ว่าเดือนเมษายนชาวลัคนากันจะเป็นเช่นไรบ้าง เริ่มที่ตัวเราก่อนเลยนะครับ ก็คือดาวพุธครับ ดาวประจำตัวเรานะครับ พอวันที่ 4 เดือน 4 ไปแล้วนะครับ ดาวตัวเองครับ ดาวพุธจะไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะครับ นั่นแสดงว่าเราจะต้องมีการเดินทาง ไม่ได้อยู่กับที่นะครับ ใครทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางประการนะครับ หรือดูแลสุขภาพด้วย มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆครับ แต่บอกไว้เลยครับ เรายังมีดาวพฤหัสครับ เป็นดาวที่ดีที่สุดครับ ย้ายมาวันที่ 8 เดือน 4 เห็นไหมอีกแค่ 4 วันเอง ก็จะมาเล็งลัคนาเราครับ จะส่งผลให้เราเนี่ย ถึงจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามครับ ก็ยังจะทำให้เราประสบความสำเร็จ มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนช่วยเหลือ มีคนเมตตาอุปถัมภ์ จะผ่านจากจุดยากๆได้นะครับ แต่ก็ต้องฝากว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะไปหัวร้อน ไม่ควรที่จะไประเบิด ไปด่า ไปทะเลาะวิวาทกับใคร ไปโพสต์โซเชียลอะไรแปลกๆ ไม่ต้องเลยครับ ช่วงนี้เงียบๆ เนียนๆไป อยู่นิ่งๆ สบายๆ เดี๋ยวอะไรๆก็มาแล้วครับ เพราะดวงเราเปิดแล้วนะครับ ตรงนี้นะ หรือไปทำอะไรในโลกออนไลน์ ดีครับ ดาวราหูได้เทวีโชคอยู่กับตัวเรา 2 ไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเบื้องหลัง ไม่ต้องเปิดตัวตนอะไรอย่างนี้นะครับ มีแผนสำรอง มีซิกแซก มีแผนซ้อนแผนไว้ก่อนนะครับ อันเนี้ยบอกเลยครับว่าเราจะผ่านเดือนนี้ได้อย่างง่ายดายเลยก็ว่าได้เลยนะครับ ต่อมาเรื่องการเงินครับ ดาวการเงินก็ดาวศุกร์ครับ วันที่ 1 เมษายนเนี่ยย้ายเข้าเรือนอลิครับ แต่ดูให้ดีนะครับ ดาวเจ้าเรือนอลิคือดาวราหูได้เทวีโชคนะครับ แสดงว่าดวงเนี้ยมีเหนื่อยหน่อยครับ กว่าจะได้เงินมา ได้เงินจากการแก้ปัญหานะครับ ได้มาแล้วก็จะเกิดโชคเกิดทรัพย์ได้แบบฟุกๆ อย่างนี้ก็ว่าได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นการเงินเราเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าอาจจะมีอะไรหลายอย่างนะครับ ที่ยังไม่พร้อม ไม่ได้ลงล็อกลงตัว แต่ด้วยดาวพฤหัสครับ มันยังมีบุญกุศลเก่าครับ ทำให้เราผ่านเดือนนี้ได้อย่างง่ายดายครับ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เดือนนี้ก็ยังไม่ต้องไปใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยพกตังข้างนอกก็อย่าเอาไปเยอะมือถือโทรศัพท์นะครับก็อย่า ลืมเดี๋ยวระวังหายอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ หรือเปิดไฟล์ My Phone ไว้มีอะไรจะได้ตามได้ backup ข้อมูลสำรองข้อมูลไว้นะครับจะดีครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้นะแล้วก็จะส่งผลในเรื่องการเงินด้วยนะเพราะฉะนั้นหรือการเงินจะหาได้จากโลกออนไลน์เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นครับนะอันนี้ดีใจด้วยนะ ต่อมาเรื่องโชคลาภครับ โชคลาภเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าตรงๆเนี่ย ก็เรียกว่ายังไม่มีดวงดาวอะไรไปสัมพันธ์ถึงดาวเจ้าเรือนลาภะแต่มีดาวพฤหัสบดีครับ ที่มาวันที่8เนี่ยมะเร็งลัคนาแล้วก็แปลว่าดวงเปิดฟ้าเปิดครับมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภและบวกวันที่18อีกครับเนี่ย18เมษายนไหมดาวเกต เลข9ครับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลมูเตลูครับมะเร็งลัคนาเนี่ยมันจะเกิดทรัพย์เกิดโชคเกิดเงินเกิดทองครับ ถึงที่บอกว่าเทพเทวาพาให้มีโชคพาให้รวยไงครับ เพราะฉะนั้นต้องไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญเยอะๆเลยนะครับอันนี้จะดีครับจะได้โชคได้ลาภ เกิดขึ้นนะครับฝันแม่นฝันตีเป็นเลขได้หมดนะครับตรงนี้เห็นไหมก็จะเกิดเงินเกิดทองจากตรงนี้เพิ่มเข้ามา ดีใจด้วยนะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องการงานครับ ดาวการงานคือดาวพุธเนี่ยไปลอยอยู่ในเรือน มรณะเห็นไหมครับแล้วไปเจอดาวอาทิตย์เจอดาวราหูดาวมฤตยูครับเรียกว่ามีความซับซ้อนมีความยากตามลำดับนะครับ แต่ก็ค่อยๆทำทีละเปาะหรือถ้ามันเหนื่อยมันไม่ไหวก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับก็จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ความรู้สติปัญญาที่มีจะนำพาให้เกิดปัญญาเกิดทางออกนะครับก็จะผ่านได้ครับหรือใครทำออนไลน์ดีต่างประเทศดีมือสองดีซ่อมแซมตกแต่งต่อเติมจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายจะเจอโจทย์ยากๆจะเจอลูกค้ายากๆหน่อยครับแต่เชื่อว่าจะแก้ได้แล้วก็จะผ่านได้ในที่สุดนะครับตรงนี้ ต่อไปครับเรื่องความรักครับ ความรักนะครับคือดาวพฤหัสบดีครับนี่แหละครับจะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะเพราะดาวความรักได้เกษตราธิบดีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าลากเลือดอกหักรักคุดมีปัญหาตลอดตอนนี้จะได้เจอคนรักเจอคนที่ใช่ครับ ดีขึ้นครับนี่บอกเลยนะครับแต่ดูแล้วยังเป็นคนมีตำหนิอยู่นะครับถ้าเจอในช่วงเวลานี้นะ เช่นเป็นลูกครึ่งเป็นต่างชาติเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้ครับศึกษาเรียนรู้ดูใจกันได้เลยครับจังหวะนี้ดวงเปิดฟ้าเปิดแล้วครับในเรื่องความรักครับ หรือหุ้นส่วนก็ได้ จะมีคนมาร่วมลงทุนกับเราครับศึกษาเรียนรู้กันได้เลยครับแต่อย่าเพิ่งเริ่มทำครับค่อยๆเริ่มได้ครับเรายังมีเวลาครับไม่ต้องรีบครับ อันนี้ก็บอกได้เลยนะครับหรือจะมีเกณฑ์ได้ไปวัดไปทำบุญด้วยกันครับคนมีคู่ครับอันนี้ดีหนักหนาครับ นะดีเลยนะไปทำบุญไปสร้างกุศลด้วยกันครับแล้วจะเจริญรุ่งเรืองเฮงๆหรือคู่พารวยได้คู่จะเด่นกว่าเราคู่จะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้เลยนะครับตรงนี้ เรื่องครอบครัวก็โดดเด่นไม่แพ้กันเพราะดาวครอบครัวก็คือดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุครับเป็นเกษตราธิบดีอยู่กับดาวเกตมีเกณฑ์ได้พระได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นมาบางคนได้บ้านได้รถใหม่ครับจังหวะนี้แน่นอนครับเพราะอะไรเพราะดาวพุธไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไง ก็เปลี่ยนแปลงจากที่อยู่เก่าไปเป็นที่อยู่ใหม่เพราะดาวบ้านรถที่ดินมาแล้วโอ้โหชัดเจนบางคนซื้อรถได้รถใหม่ช่วงเวลานี้จองกู้อะไรผ่านหมด นะครับเป็นข่าวดีทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเลยดีใจด้วย นี่รู้แล้วครับดาวเป็นอย่างนี้คือจะได้บ้านได้รถได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ส่วนลูกและบริวารครับ นั่นก็คือดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์ยังโคจรเป็นเกษตรที่ดีเพราะปุตตะโอ้โหแล้วไม่มีดาวอังคารดาวศุกร์มารบกวนอีกเพราะนั้นลูกบริวารจะดีขึ้นจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้มากขึ้นนะครับลูกมีเกณฑ์สอบติด หรือว่าบริวารจะขยันตั้งใจทำมาหากินได้ลูกน้องใหม่ก็ได้โอ้โหมันดวงดีมากนะครับบอกเลยดาวพฤหัสเล็งลัคนาแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปแยกเลยครับว่าดาวพฤหัส ย้ายเล็งลัคนากันแล้วดีอย่างไรนะครับ2และดาวพฤหัสในพื้นดวงของท่านอีกผูกดวงมาอยู่ตรงไหนและเป็นเช่นไรครับ นี่จะทำให้แบบละเอียดเลยแล้วเกิดวันไหนอีกนะเช่นจันทร์อังคารพุธเนี่ยมีผลนะต่อดาวพฤหัสที่จะย้ายมาเล็งลัคนาเรานะติดตามชมคลิปลัคนากันดาวพฤหัสย้ายได้เลยนะครับ และนี่ก็บอกเลยครับว่าดาวบริวารถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะครับ แล้วก็ฝ่ายอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเพื่อนครับดาวสหัชชะดาวอังคารครับไปอยู่ในเรือนอริครับเพราะฉะนั้นดวงนี้นะเดือนเมษาเดือนเดียวครับเรื่องเพื่อนฝูง นะครับอย่าไป ลงทุนร่วมกันอย่าไปให้ยืมเงินอย่าไปให้เห็นแฟนเราอย่าไปทำอะไรร่วมกันเยอะๆครับจังหวะนี้นะครับนะ มันจะผิดใจกันทะเลาะกันได้มีปากเสียงกันได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝากด้วยใครที่มี ความลับเยอะๆมีกงมีกิ๊กมีอะไรระวังจะถูกจับได้เปิดเผยนะครับระวังโดนสัตว์มีเขี้ยวกัด ตะขาบแมงมุมแมงป่องอะไรอย่างเงี้ยนะหรือหมากัดก็ได้อะพุธอันธพาลวิวาทราหูเนี่ยแปลว่าสุนัข หมาแมวผิดกลิ่นผิดสีอะไรอย่างเงี้ยครับมากัดเราใครเลี้ยงสัตว์นะครับช่วงนี้ระวังหน่อยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ นะแต่มีดาวพฤหัสดาวใหญ่ดาวหมอดาวบุญกุศลน่ะก็จะทำให้เราผ่านจากเดือนนี้ได้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็ฝากเลขมงคลครับ85926ครับขอให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมีโชคมีลาภครับแล้วก็แนะนำครับให้กดติดตามช่องอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับถ้าฟังแล้วถูกใจนะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วความที่มีผู้ติดตามเกิน 100,000 คนเนี่ยเป็นช่องที่เชื่อถือได้ครับถ้าเราเพิ่งมาฟังใหม่ก็กดต่อได้เลยครับไม่ได้เป็นอะไรครับยิ่งกดยิ่งดีครับและกดกระดิ่งแบบนี้ด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายครับไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนเนี่ยครับ และใครที่ฟังแล้วกดติดตามกดกระดิ่งทันทีนะครับอาจารย์เกตเทวาขออวยพรครับให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยสมหวังครับตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับมีไว้ดีอย่างไรครับ1มีถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งส่วนที่เป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยง่ายขึ้นครับมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับใช้สีนั้นได้เลยนะครับ และไปใช้กับของทุกอย่างแล้วที่มันเลือกสีได้ครับ คุมโทนเลยครับแล้วจะรวยเร็วขึ้น3รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับจะได้ไปฟังคลิปช่องอาจารย์เกตเทวาที่ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนครับเขียนรูปดวงแบบนี้ไปในการทำบุญด้วยเลยนะครับและอธิษฐานขอพรสิครับบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปเป็นวัตถุฐานพระรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับเหมือนมีเทพเทวาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาครับดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับทักมาในไลน์ @เกตเทวา65ครับ ทักว่าสั่งภาพดวงนะครับแล้วก็บอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดพ.ศ. เกิดวันเกิดและจังหวัดเกิดครับแล้วก็บอกแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับ ใครทำครบก่อนจะส่งให้ทางไลน์ได้ก่อนเลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวารับตรวจดวงชะตาเป็นการบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำต้องดูดาวเกิดพื้นดวงของท่าน10 ดวงบวกดาวจรอีก10 ดวงจะบอกได้หมดจะแม่นยำมากนะจะบอกได้ทุกเรื่องทุกอย่างทุกปัญหามีทางออกในช่วงเวลาไหนที่จะดีนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา